มาแล้วตั้งแต่บทที่1ถึง บทมีน้ำใจนะคะพร้อมไหมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปที่เขียนไทยค่ะ เขียนไทยไว้กลางหน้ากระดาษและอย่าลืมเขียนวันที่ด้วยนะคะ ถ้าเขียนเรียบร้อยแล้วเขียนไทยไว้กลางหน้ากระดาษเขียนข้อ1ถึงข้อ5 5คำนี้นะคะเรามาดูที่ว่าตั้งแต่เรียนตั้งแต่เริ่มต้นเทอมนะคะจนถึงปลายเทอมแล้วเนี่ย คำนี้เขียนกันได้หรือยังคำที่หนึ่งคำว่า ฟังดีๆ คำว่าปางช้าง หวังว่าคงไม่มีคนผิดแล้วนะคะ ปางช้าง ปางนะคะลูกปางช้าง เสร็จแล้ววางดินสอ คำที่สองคำว่า สัญญาณ สัญญาณเวลาเช้าๆขึ้นมาสัญญาณกริ่งบอกให้เด็กๆมาเข้าแถว สัญญาณ ได้ยังคะ คำที่สาม มะเขือ คำที่สามมะเขือ เสร็จหรือยังคะ คำที่สี่ ท้องฟ้า คำที่สี่ท้องฟ้า คำที่ห้า คำว่าข้าวหลาม คำที่ห้าคำว่าข้าวหลาม ไหนใครยังไม่เสร็จบ้างคะ ถ้าเสร็จแล้วทวนคำหนึ่งเที่ยวคำที่หนึ่งค่ะ คำที่สองค่ะ คำที่สามค่ะ คำที่สี่ค่ะ แล้วคำที่ห้า อ่านทวนแล้วนะคะใครที่ยังไม่เสร็จบ้าง ไม่มีอ่ะเมื่อไม่มีมาดูกันว่าวันนี้จะผิดกันคนละกี่ข้อหรือไม่ผิดเลย คำที่หนึ่งปางช้างเขียนอย่างนี้ค่ะ คำที่สองสัญญาณเขียนอย่างนี้ค่ะ ใครผิดแก้เลยนะคะ คำที่สามคำว่า มะเขือ คำที่สี่คำว่า ท้องฟ้าแล้วคำสุดท้ายคำว่าข้าวหลาม คำไหนผิดแก้นะคะลูกกากบาทผิดไว้แล้วก็เขียนคำที่ถูกต้องไว้ข้างหลัง ครูให้เวลา1 นาทีนะคะสำหรับแก้คำผิด เสร็จยัง ถ้าเสร็จแล้วเราจะเล่นเกมเก็บสมุดค่ะ คำที่หนึ่งอ่านพร้อมกันค่ะลูก คำที่สองค่ะ คำที่สามค่ะ คำที่สี่ค่ะ แล้วคำที่ห้า ไหนใครมีนามตระกูลว่ายิ้มรอด คนไหนคะ อ่านคำที่หนึ่งให้คุณครูฟังหน่อยลูก ปางช้างคำที่สองค่ะ คำที่สามค่ะ คำที่สี่ค่ะ แล้วคำที่ห้าค่ะ คำที่สองอ่านว่าอะไรนะคะ นะคะเวลาที่คุณครูให้อ่านทุกคนต้อง อ่านนะคะลูกอย่าเอาตาไปสอดส่องอยู่ใต้โต๊ะเพราะไม่อย่างนั้นเวลาที่หนูอ่านหนูก็จะอ่านไม่ได้นั่นเองนะคะและยิ่ง เหลือเวลาอีกไม่มากนักนะคะไม่อย่างนั้น ข้อสอบก็อ่านไม่ได้พออ่านไม่ได้เป็นไงคะทำได้ไหมคะ เหมือนกับคำถามเมื่อวันจันทร์ที่คุณครูให้มาที่ให้กับให้เด็กๆเลือกก่อนให้เลือกคำตอบ อยากเลือกอีกไหม อยากเลือกคำตอบอีกไหมคะ อ้าวคุณครูจะมีคำตอบมาให้3คำ คำที่1คำว่า สีดำ ฟังดีๆนะสีดำคำที่2สีแดง คำที่3สีเขียวอ้าวให้เลือก สีดำสีแดงสีเขียว ไหนใครเลือก ใครเลือกสีดำยกมือขึ้น ใครเลือกสีแดง ใครเลือกสีเขียว เอาล่ะ คำถามของคุณครูมีอยู่ว่า ถ้านักเรียนจะไปงานศพนักเรียนจะใส่ชุดสีอะไร สีดำนะคะอ้าวเอาใหม่ คำถามใหม่ ถ้าคุณครูให้คำตอบมา มีมะม่วง มะขาม มะนาว มะม่วงมะขามมะนาว ใครเลือกมะม่วง ใครเลือกมะขาม ใครเลือกมะนาว เอาละค่ะ คำถามของคุณครูถามว่า ถามเด็กๆว่า ถ้านักเรียน จะแกงส้ม นักเรียนจะใช้อะไร อะไรคะ มะขามเห็นไหมคะ มะม่วงมะขามมะนาว มันมีของเปรี้ยวทั้ง3อย่างเลยแต่ถ้าหนูยังไม่รู้คำถามและหนูตอบการเดาสุ่มเป็นยังไง ถูกหรือผิด ความ ส่วนมากมันจะผิดมากกว่าที่จะ ถูกนั่นเองนะคะอันนี้คืออยากจะบอกเด็กๆว่าข้อสอบต้อง อ่านก่อนอย่าเอาคำตอบของตัวเองที่คิดไว้มากาลงในกระดาษคำตอบไม่อย่างนั้น เป็นไง ได้กินอะไรคะ ได้กินไก่ต้มหลายลูกแน่เลยอ่ะอันนี้คืออยากจะฝากเด็กๆแต่วันนี้สิ่งที่ไม่อยากให้เด็กๆได้ไข่ต้มไปก็คือเรื่องของการทบทวนนะคะทบทวนวันนี้เป็นเรื่องของตัวสะกด ตัวสะกดที่เด็กๆเรียนรู้กันมาเนี่ยนักเรียนรู้จักมาตราตัวสะกดอะไรบ้างคะ อ้าวเลขที่1อยู่ไหนก็เอ่ย หนูรู้จักมาตราตัวสะกดมาตราอะไรบ้างคะ อ้าวกดคุณครูเขียนให้กด เลขที่5กลม เลขที่7มาตราอะไรคะ แม่ แม่ แม่อะไรลูก แม่กลอ้าวกล อ้าวได้3แม่แล้ว ต่อไป อ้าวไหนช่วยกันตอบสิรู้จักมาตราบ้าง อ้าวกบ ก กา แม่กง แม่อะไรอีก แม่เกย แม่อะไรคะ แม่ แม่เกิล แม่อะไรอีก มีแม่อะไรที่ยังไม่มี แม่ กก มาตราทั้งหมดนี้มีกี่มาตราคะ9มาตรา9มาตรามาตราไหนที่ไม่มีตัวสะกดเลย แม่กอกามาตรานี้นะคะไม่มีตัวสะกด ให้จำไว้ให้แม่นนะคะมาตราแม่กอกาไม่มีตัวสะกดแล้วถ้าคุณครูถามว่า ตัวสะกดคืออะไรใครตอบคุณครูได้บ้าง ตัวสะกดคืออะไรคะ อ้าวเร็วเร็ว กระแตค่ะกระแตตอบคุณครูสิ ตัวสะกดคือ
พยัญชนะค่ะ
พยัญชนะเป็นยังไงลูก เป็นยังไงคะ ตัวสะกดคือไหนใครตอบได้บ้าง พยัญชนะที่อยู่ท้าย
คำ
คำแล้วอ่านออกเสียงเป็นไงคะลูก ต
สะกด
ัวสุดท้ายนั่นเองเราเรียกว่าตัว
สะกด
สะกดนะคะอ่ะมาดู ใครพอจะบอกคุณครูได้บ้าง เอาละค่ะ ทั้ง9แม่ที่คุณครูให้มาและเด็กๆบอกว่าตัวสะกดที่ไม่มี ตัวสะกดอยู่เลยนั่นก็คือแม่กอกาส่วนบรรดาแม่อื่นๆไม่ว่าจะเป็นแม่กดแม่กบแม่กงแม่กลแม่เกิล หรือแม่กกนะคะมีพยัญชนะที่อยู่ท้าย
คำ
คำนะคะแม่กดมีสมาชิกเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
เยอะ ตัวสะกดอันไหนที่มีแค่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวมาตราไหนบ้าง ที่มีพยัญชนะตัวเดียวเป็นตัวสะกดในบรรดา8มาตรานี้ ตัวไหนคะ
แม่กา
แม่เกยอ้าวไม่มีแม่เกยนะคะที่มีพยัญชนะเพียงตัวเดียวคือตัว
เกิ กอไก่ ยอยักษ์
ยอยักษ์อ้าวตัวต่อไปมาตราอะไรอีก แม่อะไรคะ แม่
เกย
กลมคือตัวอะไรเป็นตัวสะกด
มอม้า
มอม้าแม่อะไรอีก
กด
แม่
กด
กล ใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย แม่อะไรคะ
กด
แม่ กง มีแม่อะไรอีก ที่มีตัวสะกดแค่ตัวเดียว แม่
กง
เกิลนะคะนั่นก็คือตัว วอแหวนเพราะฉะนั้นแม่กดแม่กลแม่ อะไรคะแม่กกเป็นคำที่มี สมาชิก ที่อ่านออกเสียงดอเด็กออกเสียงนอหนูออกเสียงบอใบไม้แล้วก็ออกเสียง ตัวไหนอีก เป็นไงคะ ออกเสียงกอไก่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆเวลาที่ อ่านคำต้องฝึกสังเกตด้วยว่าคำที่เราอ่านไปเป็นคำที่อยู่ในมาตรา ตัวสะกดมาตราใดนั่นเองอ่ะทีนี้เรามาดูว่ามาตราแต่ละมาตราที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูนี้ เป็นลักษณะยังไง ดูมาตราแรกนั่นก็คือแม่ อะไรคะ แม่กอกานะคะคำว่าอะไรนะที่